พี่หนูนุ้ยไม่หนูนุ้ย นั่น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 นุ้ย สวย ขวาใจคือนะคู่ของน้องจริงๆนะจ๊ะพี่หนูนุ้ย เฮ้ยใหญ่ คนเราเต้าเลว แก่เลว ควรที่จะยิ้วจันไปวัด เล่ลูก เล่ล้าน นี่อะไรมาบาเด็ก พี่เท่งมาทางนี้ก่อน อันนั้น อันนั้น นายเมากูขึ้นจากโบราณนี่เตียน อันนั้นเมากูขึ้นจากโบราณนี่ที ได้แต่แต่มึงต้องเอากูออกจากโกกำนี้คน สวยเรียกแม่มตกแต่อยากเล่นเก้ายกในโกกำนี้รับควัน ควันแบบเรือควันมาแต่งงานกับแม่ม พี่นุ้ยพี่เท่งมาทางนี้ก่อน สวัสดีจ้ะพี่หนูนุ้ย ไอ้ตีเออมาเลยกล้องแปลกเด้ สวัสดีจ้ะพี่เท่ง เออครับวัดดีกับน้องยายเออ แล้วน้องยายปลื้มกล้าวแม่เต้ากูหนู ไอ้ยะ คนนี้กับกว่าใจจะมาช่วยเหลือเราให้ปลดปล่อยจากนางยักษ์ คนนั้นเด็กครับพี่หนูนุ้ย ไอ้ยะ ขอบใจขอบคุณมากับยาย พี่หนูนุ้ยอย่าเรียกน้องว่ายายสิจ๊ะ ฮะ พี่หนูนุ้ยอย่าเรียกน้องว่ายายสิ แล้วไม่เรียกยายจะเรียกว่าเปลือก ให้เรียกว่าน้อง กูนี่ เรียกแต่น้อง ก็ใช่นะสิ เหตุผลไร เพราะพี่หนูนุ้ยเป็นรุ่นพี่ของน้อง กูนี่ ปีเติ้ล ก็ใช่นะสิ กะกูปีเติ้ลปลายนี่ก็เป้าแล้วเลยกู เลือดแต่โดกอยู่ในบัวแล้ว ไอ้ยะ อันกี่ปีเดี๋ยวนั้น สิบแปดปีจ้ะ เต่าได้ครับ สิบแปดปีจ้ะ เรียงเลขอื่นที่ สิบแปดหรือว่าแปดสิบเอ็ด ไอ้ยะ อันเจอเปลือ ชื่อทิพย์อุบลจ้ะ ไอ้ยะ หุ่นบันเทินไม่สมควรเจอทิพย์อุบล แล้วหุ่นปนนี้สมควรเจอเปลือ หุ่นปนนี้สมควรเจอปลาเกลียว ปลาโกรย ปลาไกร ปลาปลิง เปลือน้องทิพย์อูเกลียว บาปมันไม่ใช่บาปเลย กูแหละไม่จบเลยไอ้คนแก่ทำไรไม่ต้องมาอยู่นี่ นึกถึงยายตีอ่ะอย่าเล่งละ ทำไมพี่นุ้ย ยายตีเหมือนเป็ดที่บ้านเนี่ย ใส่เสื้อยีนกางเกงยีนเตียงวันร่องรัดสัน เออ ริมแดงเว้ยไม่ริมแดงหรือกระบวนน้ำมากโต้กับริมแดงมา แปดสิบห้าแล้วใส่เสื้อยีนกางเกงยีน เจ็บปุ่งเหี่ยวไปยังเหี่ยวพอเหี่ยวเสร็จกูตกลบไม่ได้ เด็กได้ห้ามก้าวโรงพยาบาลกว่านั้น เป็นไงพี่หนูนุ้ย พันเปลือหนุ่ยเห็นยุกไม่ไปนอกเป็นไงพี่หนูนุ้ยเอากอดเอาดุมกอดเสื้อพอใช้กับดังดุมกางเกง แหม่มกูเบื่อห้าม ช้ำหนักหน้า ขยังดีว่าอย่าสู้ไอ้พ่อแล้วจ้ะ ยาหนูนุ้ยก็จัดเหมือนบ้า เออพ่อหนุ่ยก็เบลอ ไม่ได้เบลอปลื้อพ่อกูพ่อมึงมาแต่ว่ามองจะตัดรถตีบนี่คนเล่นนะ แม่ไม่รู้ว่ารถตีบรถเครื่องตัดอยู่พลุ่งพลุ่งพลุ่ง บ้าปิด ฮ่าด้วย ว่าเพื่อกับว่าใจยายคนนี้บอกว่ายายช่วยเหลือผมแล้ว ยายก็ช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งคนใดคนแรกผู้ชายคนนั้นก็คือนาคู่ เนร้อยกับ ยายบอกว่าผมนี่คือนาคู่ของยายและผมจะต้องแต่งงานกับยายนะพี่หนุ่ยไอ้ยะ จัดเนินดูกว่าใจเถอะเห็นดูปลือมันไม่มีจินบุญจินกรรมจริง สวย มึงเรียกว่าใจนี่ยอยักษ์ นี่ยอยักษ์มาพบยอยาย นี่แต่กว่าใจได้แต่งงานกับยายนี่ต้องกลายเป็นยอเย่ ทำไงดีพี่หนุ่ยตกลงแต่งนะครับบ้าสิพี่หนุ่ย ขายหน้าพ้นฝูงแย่เลยไม่ติดบัตรที่เลย เออเต้นแต่งงานกับยายนี่ขึ้นเล็กจนบุกไอ้นัด เอาป้ากันมาขาดปุ้งหมดเลย เออจักจ้องตีพวกเมาจะนำไล่ต้องออกเป็นเพือก ก้นแก้วเดี๋ยวแรงแต่ไหนมาโซ่เด็กโอ้ยนุ้ย มึงอย่าประมาทนะร้อยเหยียดแม่มตู้ก็แค่ยาดองเด็กเจ้ากันแต่ทดอยู่กันเลย ฮันเออไอ้ปัดมากระตือรุง เนี่ยพลำ โอ้ยดี ผมจะแต่งงานกับยายไม่ได้หรอกครับคุณยายแต่ฟ้าชายคือนาคู่ของน้องจริงๆเอาไงดีพี่หนูนุ้ย ปนี้จะกับฟ้าชายจนไปปนี้ผมจัดการเองขวากด้วยนะพี่หนูนุ้ยครับ เอายายครับ ผมจะแต่งงานกับคุณยายไม่ได้หรอกครับนะ ถ้ายายต้องการแค่แหวนเงินทองก็ขอยายตามผมก็สู่นครนะครับแต่ผมจะแต่งงานกับคุณยายไม่ได้ ผมลาคุณยายก่อนนะครับผมจะหอมแก้มคุณยายหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการแสดงความรักที่หลานมีต่อย่าต่อยายนะครับ แหมผู้ชายเด็กก็ไม่ดูทำเขาขนลุกไปทั้งตัวเลย ตีคนแก่ตายติดร่างมาดิ แล้วปลื้มไม่ติดตีกับไม้ปุก ตีไม้ปุกไม่ติดเพื่อ กว่าตีกับไม้กล้าวแก่แล้วนะไม่ปลื้มจริงนะ พี่หนูนุ้ยไม่หนูนุ้ย นั่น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 นุ้ย สวย ขวาชายคือเนื้อคู่ของน้องจริงๆนะจ๊ะพี่หนูนุ้ย เฮ้ยยายเอ้ย คนเราเต้าเลว แก่เลว ควรที่จะหิ้วจันไปวัด เล่ลูก เล่ล้าน นี่อะไรมาบาเด็ก คนเราเต้าเลวแก่เลว ควรที่จะหิ้วจันไปวัด เล่ลูก เล่ล้าน นี่อะไรมาบาเด็ก ด้านกันเนี่ยเดียว ได้แล้วเดียว